สบายดีน <ersch> ้องๆนักเรียนทุกคนหลังจากที่อาจารย์ยหน้าหายตาไปประมาณเดือนตายเนาะเพราะว่าติดภารกิจอยู่เหียนที่สอนประจำเนาะได้เหตุกิจกรรมช่วงปิดเทอมก่อนที่จะปิดภาคเหียนในอาจารย์วุ่นวายหลายฉะนั้นจึงมีเวลาในการลงคลิปและหวังว่าน้องๆนักเรียนแต่ละคนจะยังบทิมอาจารย์เนาะแต่เพื่อการเป็นการสดเซยที่อาจารย์หายหน้าหายตาไปหลายในช่วง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเน,ะนาะสัานในช่วงอาทิตย์นี้อาจารย์จะพยายามลงคลิปให้หนักเรียนได้เหียนน้ำกันทุกมือเลยและที่สำคัญนะอาจารย์มีบทเรียนสรุป ของปอห่ามาฝากพร้อมเนาะแต่จะเป็นคลิปถัดไปและหวังว่าน้องๆนักเรียนแต่ละคนจะพอใจในการสุดเสยของจา่าในครั้งนี้ทางผู้สึกว่าในวิดีโอนี้มีความสําคัญและอยากให้จา่าเหตุคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้หรือว่ากดติดตามอาจารย์ในเด้อและเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเอา่าเขาสซูบุนเฮียนกันเลย โมอบอของวันนี้ก็คือการผสมพยัญชนะกับสระแอซึ่งเป็นสระเสียงสั้นและมีตัวสกดก,ก็คือดอเด็กฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงพยายามอ่านออกเสียงบยยาวนอบเพยายามยืดเสียงพยายามอ่านออกเสียงสันส้นๆพอและก่อนที่จะเข้าสูบัเฮียนคือเ่าเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเธอเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็ดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปอ๋อแอสแก๊กอแอสแกขอแอสแคทขอแอสแคท ขอแอดแชทคอแอดแชทงอแอดเงดงอแอดเงดจ่อแอดจ็จอแอดสอแอดส่อแอดซสอ at set so at set nhỏ at nhạt nhỏ at nhạt đỏ at that đỏ at that tỏ at tết tỏ at tết thỏ at, n e t n no, n e t b o a t b a t b b a t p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  For at hat. For at fat. For at fat. More at meat. More at meat. Your at yet. Your at yet. Raw at left. Raw at left.

ngò, ếch, nhét, ngò, ếch, nhét. nhỏ, ếch, nhét, nhỏ, ếch, nhét. nó, ếch, nết, nó, ếch, nết. mò, mò, ếch, ลอแอดล็หัวอดเว็ดหวอดเว็ดกอเอ็ดกตอเอ็ดดอเอ็ดดงอเอดแงบจอเอดแจสอเอดเซดสอเอดเซด

mờ at mat nhò at yet lờ at lab lờ at lab vò at red hò at hat nò at at hò at hat ngò at gap nhò at gap nò at net mờ at, at net ดอแอดแลดวอแอดแลดและเรียนของเขาในมือนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะแต่จังิงจถือใจน้องๆหลายคนหรือบอและก่อนที่จะปิดคลิปในคลิปนี้เนาะอาจารย์มีคําถามที่อยากจะถามนักเรียนแต่ละคนว่าคือในช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเทียนอาจารย์ที่อาจารย์สองจะจำเนาะสน่านอาจารย์คอจะมีเวลาน้อยหนึ่ง ที่จริงอาจารย์อยากเห็นคลิปเกี่ยวกับตอบคําถามให้น้องๆทุกห้องเลยเนาะว่าว่าจะเป็นประถมหรือมัธยมแต่ด้วยความสามารถอาจารย์บบสามารถเห็นได้ทั้งหมดเนาะถ้าจะเห็นให้น้องห้องจไปกเสียดายหรือว่าอยากเห็นให้อีกน้องๆหลายๆคนคือกันเนาะฉะนั้นเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาในการพิมพ์คําถามหรือว่าพิมพ์ข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์เนาะอาจารย์มีความคิดอยากสอนออนไลน์ อยู่ใน YouTube เป็นการสตรีมเนาะหรือว่าเป็นการไลฟ์สดในการสอนเนะาะหวังว่าน้องๆนักเรียนแต่ละคนจะอยากเรียนเพราะว่าโซน,นมีอาจารย์กำลังศึกษาเกี่ยวกับการไลฟ์สดใน u t u b e อยู่เนาะเพื่อ<ม>เ,เวลาที่น้องๆมีคำถามอย่างอาจารย์ค่ะจะได้สามารถตอบได้เลยถ้าน้องใดสนใจอยากให้อาจารย์เหตุนในสิ่งที่อาจารย์บอกมาไม,ม่กี้นองก,กับพากันคอมเมนต์ได้เลยและรอทาเนาะอีกวนนัเดียวอาจารย์จะเริ like ่มไลฟ์สดสอนออนไลน์ โดยที่บัได้เสียเงินเลยเป็นการสอนฟรีใน YouTube เนาะขอ,อาการตอบแทนเพียงแต่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์ติดตามอาจารย์อภรอเนาะแล้วันนี้ขอ,ขอ,ขอในมือน,นี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ